สำหรับผู้ประกอบการธุรกิจที่รับซื้อน้ำยางเศษยางยางก้นถ้วยยางแผ่น นะครับ จากราคาที่มันขึ้นอยู่ดีๆแล้วมันลงไปได้ยังไง นะครับที่มันขึ้นไปแบบ จากสี่สิบกว่าห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบเกือบแปดสิบแล้วครับแล้วราคามันหลุดร่วงลงมาเสียอย่างนั้นนะ นะครับมันเกิดอะไรขึ้น แน่นอนนะครับ ตลาดยางมันเป็นตลาดซื้อขายล่วงหน้ากันอยู่ต่างประเทศ นะครับนี่ก็เรื่องหนึ่งนะแต่ในประเทศเนี่ยผมก็ต้องบอกคุณถ้าพูดในเชิงวิเคราะห์นะอันนี้เชิงวิเคราะห์จะใช่ไม่ใช่ถูกไม่ถูกทั้งหมดมันอาจจะถูกบางส่วน ไม่ได้ถูกทั้งหมดไม่ได้เป็นปัจจัยทั้งหมดที่ทำให้ยางแพงหรือยางถูก ที่ผ่านมาช่วงหน้าฝน นะครับฝนตกชาวบ้านกรีดยางได้น้อยหรือไม่กรีดเลยสองยางราคาถูกราคาตกนะครับไม่กรีดยางสามโควิด สิบเก้า หาคนกรีดไม่ได้ประกอบการหลายปัจจัยหนึ่งไม่มีคนกรีดสองไม่ได้กรีดเพราะฝนตกสาม เอ่ออะไรล่ะ ที่มีผลกระทบเนี่ยนะรวมกันแล้วก็คือยางมันออกสู่ท้องตลาดน้อย ความต้องการยางข้างนอกโลก นะครับมันเยอะเพราะว่าโควิดก็ทำให้มีการใช้ยางเพิ่มมากยิ่งขึ้นในบางอุตสาหกรรม นะครับทำให้มีความปริมาณความต้องการในขณะที่ยางนี่มีผลกระทบนะครับพอยางราคาดีขึ้นทุกคนกลับมากรีด ฝนก็ไม่ตกกรีดได้มากขึ้นนี่แหละครับคุณผู้ชมน่าจะเป็นเหตุปัจจัยหนึ่งแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการที่รับซื้อยางเนี่ยโดยเฉพาะรายใหญ่ๆเนี่ย ทำอะไรกับตัวเลขราคายางหรือเปล่า ผมไม่ได้ไปกล่าวหานะ ผมวิเคราะห์ให้ฟังแล้วว่าถ้าเหตุปัจจัยว่าที่ทำให้ยางมันตกเนี่ยตลาดโลกเนี่ยนะครับมันซื้อขายล่วงหน้ามันไปกดราคากันได้อะไรกันได้แต่ว่าภายในปัจจัยที่เราต้องยอมรับก็คือนี่แหละฝนตกไม่ได้กรีดไม่มีคนงาน นะครับแล้วพอ พอยางราคาดีก็แห่กันมากรีด ปริมาณยางมันก็เลยขึ้นพอยางขึ้นปริมาณยางมันเลยมากพอมากปั๊บมันก็ราคามันตกลงมาเป็นธรรมดาอันนี้เป็นเหตุปัจจัยหนึ่งหรือไม่ผมขอตั้งเป็นเครื่องหมายคำถามแต่สำคัญที่สำคัญที่สุดที่เขาเพ่งเล็งไปก็คือว่าผู้ประกอบการนั่นแหละ นี่แหละ กลุ่มนี้แหละไปทำอะไรหรือเปล่าไปฮั้วกันหรือเปล่าไปกดราคาทุบราคาหรือเปล่า คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีมอบเรื่องนี้ไปยังกรมการค้าภายใน นะครับกรมการค้าภายในที่เขาดูแลอยู่สองส่วนก็คือในส่วนของกรมการค้าภายใน กับสองก็คือคณะกรรมการว่าด้วยการแข่งขันทางการค้า นะครับนี่เขาให้ไปดูนะ นะครับไปดู ก เอ่อเดี๋ยวนะคณะกรรมการแข่งขัน ขอกค ไม่ใช่กขคนะขอกคแข่งขันทางการค้า นะครับ กระทรวงพาณิชย์กรมการค้าภายในคณะกรรมการว่าด้วยการแข่งขันทางการค้าและกยทคือการยางแห่งประเทศไทย ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับรองนายกรัฐมนตรีจุรินทร์ทั้งหมดเพราะว่า กยทจะอยู่กับการยางอยู่กับกระทรวงเกษตรใช่แต่ว่าคุณจุรินทร์เป็นรองนายกรัฐมนตรีกำกับดูแลกระทรวงเกษตรอยู่กับประชาธิปัตย์ด้วยกันอันนี้ก็สั่งทั้งสามหน่วยงานลงไปดูเลยครับ ลงไปดูร้านที่รับซื้อเลย ขึ้นป้ายไหม ถ้าไม่ขึ้นป้ายรับซื้อผิดกฎหมาย มีโทษ มีโทษ นะครับแล้วก็ ถ้าไปพบว่ามีการปั่นทำให้เกิดความเสียหายขึ้นกับราคายางพารานี่อันนี้ก็เป็นปัญหา เพราะตอนนี้เนี่ยเขาประกาศให้ยางพารานี่เป็นสินค้าควบคุมแปลว่าไงฮะแปลว่า กรมการค้าภายในสามารถจะไปขอตรวจดูสต็อกได้คุณไม่มีสต็อกอ่ะ แล้วคุณไปซื้อยางถูกถ้าสต็อกคุณเต็มยางมันถูกก็ยังเข้าใจได้เออยางมันเต็มยางมันล้นสต็อกเต็มเลยเต็มทุกที่เต็มทุกเสือเลยสี่ห้าเสือเต็มหมดเลยเออไปตรวจสต็อกแล้วยางมันเต็มอ่ะก็ก็ก็มันเต็มสต็อกอ่ะ จะไปซื้อเข้ามาอีกมันก็ต้องซื้อถูกอ่ะแต่ถ้าสต็อกไม่มี แล้วทำไมคุณไปซื้อถูกอ่ะในเมื่อสต็อกคุณต้องซื้อรวบรวมแล้วก็ไปขายส่งโรงงานที่ผลิต นะครับแล้วทำไมคุณไปซื้อราคาถูกนี่แหละก็คือประกาศให้ยางพาราเป็นสินค้าควบคุมจึงใช้กฎหมายข้อนี้ได้ นะครับเฝ้าดูกันดีๆนะครับคุณผู้ชมครับเรื่องของยางพาราอันนี้รองนายกรัฐมนตรีจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ก็มีการมอบหมายสั่งการไปแล้วเขาลงไปตรวจแล้วเขาไปเจอความผิดปกติแล้วที่จังหวัดสงขลาไม่อย่างน้อยก็ไม่ปิดป้ายแสดงราคามีโทษนะครับนะฮะมีโทษจำคุกและปรับนะฮะ